สวัสดีครับ Lungkorn sakaeo ครับเจอกันอีกแล้วคลิปนี้เนาะคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่จะถ่าย ทำนะครับ สถานที่นะครับ เป็นสวนปาล์มเนาะเป็นสวนปาล์ม สวนปาล์มสวนนี้ก็อายุสี่ปี สี่ปีครึ่งแล้วแหละนะครับ เพราะว่าที่จะถ่ายให้ดูวันนี้ก็เพราะว่า เดี๋ยวจะเอา แมคโครเล็กนะครับแมคโครเล็กมาขุดนะครับ มาขุด ลักษณะเป็นคลองไส้ไก่นะครับนะครับเป็นคลองไส้ไก่ครับ นะครับตรงนี้ <laughs> ที่จริงตรงนี้มันมีต้นปาล์มนะครับพอดีมันเป็นปาล์มมันกลายพันธุ์เนาะ ก็เลยเอาออกนะครับ ก็เลยเอาออกก็เลยเป็นที่ว่างๆตรงนี้นะครับที่ว่างๆตรงนี้นะครับ ที่ว่างๆตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ ห้านะครับ ห้า ห้าคูณห้าได้เนาะนะครับ ปกติปาล์มมันเก้า เอ่อ ระหว่างต้นมันก็เก้าแล้วเนาะ ระหว่างต้นก็เก้าระหว่างแถวก็เก้านะครับ ก็ผมก็จะกันไว้ก็เอาสัก เอาประมาณสี่คูณสี่เมตรก็พอนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ผมจะทำเป็น ผมจะทำเป็นสระนะครับลักษณะรูปสระนะครับ รูปสี่เหลี่ยมนะครับเอา เอากว้างสี่คูณสี่พอนะครับเพื่อจะให้มันมีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ที่จะตั้ง เครื่อง เครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องสูบน้ำนะครับ สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่านะครับ มันได้ประโยชน์ สองอย่างเนาะนะครับ อย่างแรกนะครับอย่างแรกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเวลาหน้าฝนนะครับเวลาหน้าฝนเนี่ย น้ำมันจะเหมือนว่าจะขังนะครับไม่ถึงกับท่วมมันจะขังนะครับ ตรงนี้ลักษณะเหมือนว่าพื้นที่มันไม่สม่ำเสมอเนาะมันเหมือนกับว่าเป็น ลักษณะรางน้ำสมัยดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนนะครับตรงไหนตั้งแต่เป็นป่าเป็นอะไรนะมันเป็นรางน้ำนะครับ เหมือนว่าน้ำมันจะไหลมาจากทางนู้นนะครับไหลมาจากทางนู้น แล้ว แล้วมันก็ผ่านมาทางนี้เมื่อแล้วมันจะทะลุไปทางนู้นก็ลงคลอง ลงคลองพระตะถึงไปนะครับ ก็เลยเป็นว่าไหนๆนะครับปาล์มมัน มันไม่ชอบน้ำน้ำขังพูดง่ายๆนะครับปาล์มชอบน้ำอยู่ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ เวลาฝนตกนะครับฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะขังนะครับเนี่ยขัง ขังเหมือนกับว่าขังถึงต้นปาล์มเลยพวกเหมือนกับเหมือนว่าขังแค่ นะครับระหว่าง ปาล์มระหว่างร่องตรงนี้นะนะครับ ระหว่างร่องตรงนี้นะฮะ ต้นนี้ กับต้นนี้มันจะเจอน้ำน้ำ น้ำจะขังอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้ดูลักษณะต้นมันจะ เหมือนมันจะไม่ค่อยโต เท่ากับ ต้นที่ไม่ได้เจอน้ำขังนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ มันเป็นลักษณะเป็นที่ลุ่มๆนะครับที่ลุ่มๆก็เลยว่าไหนๆมันก็เป็นที่ลุ่มอยู่เนาะแก้แก้ปัญหาโดยการที่ว่า ขุด ขุดเป็นคลองไส้ไก่เลยดีกว่านะครับสัก ลึกเมตรยี่สิบกว้างเมตรยี่สิบก็ประมาณนี้ครับนะครับ คือการขุดเวลาฝนตก น้ำมันก็จะไหลลงคลองไส้ไก่เนาะเป็นการเก็บกับเอ่อเก็บกัก น้ำไว้ใช้หน้าแล้งด้วยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ ผมก็จะทำให้มันที่เป็นที่เก็บน้ำนะครับ นะครับ หน้าแล้งผมก็จะ ตั้งปั๊มน้ำนะครับ สูบนะครับสูบเพื่อที่จะลด ลดปาล์มฤดูแล้งนะครับเป็นการ ประโยชน์ได้สองอย่างเลยนะครับก็คือ เนาะหน้าฝนน้ำก็จะ ไม่ขังนะครับมันก็จะไหลลงคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งหน้าฝนบางทีฝนเวลาฝนทิ้งช่วง นะเวลาฝนทิ้งช่วงเราก็สามารถที่จะ เอาน้ำตรงนี้นะครับเอาน้ำตรงนี้ ขึ้นไปสูบลดได้นะในช่วงที่ฝนมันทิ้งช่วง ก็จะทำให้ปาล์มเราเนี่ย ได้น้ำสม่ำเสมอไม่ขาดไม่ขาดต่อนะครับ ส่วนช่วงหน้าแล้งถามว่าน้ำจะมายังไงนะครับเพราะช่วงฝนตกมันก็ได้ปริมาณหนึ่งนะครับเนาะ ผมก็จะวิทย์นู่นละไม่ใช่วิทย์สูบมาจาก คลองพระถึงนะครับ โดยใช้ ปั๊มไฟฟ้าเนาะนะครับปั๊มไฟฟ้า ปั๊มไฟฟ้าตอนกลางคืนก็จะสูบมาใส่ไว้ คลองไส้ไก่ให้มันเต็มนะครับผมว่า คลองไส้ไก่เนี่ย ลึกเมตรยี่สิบกว้างเมตรยี่สิบแล้วก็ยาว ยาวประมาณสามสิบ สามสิบเมตรน่าจะได้ครับสามสิบ สามสิบเมตร นะครับ ก็คิดดูคำนวณดูก็ คิดว่าน่าจะพอหล่อเลี้ยงนะครับลดต้นปาล์ม ประมาณสิบไร่นะครับ คำนวณแล้วก็น่าจะเพียงพอนะครับ ถ้าหมดเราก็จะ สูบมาสูบมาใหม่นะครับสูบมาใหม่กักเก็บไว้นะครับ นะครับสูบกักเก็บมาใหม่ไว้ นะครับ ก็จะทำให้ปาล์มเราเนี่ย ได้น้ำตลอดทั้งปีนะครับได้น้ำตลอดทั้งปี นะครับอันนี้ก็ลดอยู่นะครับใช้เหมือนกับลักษณะเหมือนสาย พี อี นะครับหัวผีเสื้อ มันก็ได้แค่นี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยน้ำก็ได้แค่นี้ได้บริเวณเฉพาะจุดนะครับ นี่ครับ ได้บริเวณเฉพาะจุดมันจะไม่ ทั่ว ทั่วบริเวณลำต้นนะครับ ก็จะทำให้ปาล์มไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็จะออกดอกตัวผู้เยอะแต่ถ้าเกิดว่า มีที่ เก็บ เก็บกักน้ำไว้แล้วก็ใช้เครื่องสูบนะครับ เนาะใช้เครื่องสูบโดยที่เดี๋ยวผมจะเอา เครื่องยันมาร้อยสิบนะครับที่เป็นเครื่องลงสีเนี่ยมาตั้งตรงนี้นะครับมาตั้งตรงนี้แหละ แล้วก็ สูบปั๊มดันเข้าตรง สายส่งตรงนั้นนะครับ ที่เป็น ท่อท่อท่อส่งนะครับ ขนาดสามนิ้วเพื่อที่จะ กระจายไปทั้งแปลงเลยนะครับ กระจายไปทั้งแปลงไปไปทั้งแปลงเลย แล้วก็ อาจจะมีวาล์วนะครับ วาล์ว วาล์วเปิดนะครับ แล้วก็ใช้สาย สายยางนะครับ สายยางก็ได้หรือเป็นสายท่อ ท่อน้ำก็ได้นะครับ เปิดนะครับทั่วทั้งทั่วทั้งแปลงเลยประมาณสัก ทำเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับแล้วก็จะเหมือนว่าเวลา เวลาปั๊มน้ำทีนะครับ ก็จะลดไปทั่วเลยลดให้มันทั่วเลย พูดง่ายๆลดมั่วครับ ขอยังไงก็ให้มันชุ่มฉ่ำไปทั้ง ทั้งทั้งระหว่างต้นมาทั่วทั้งแปลงนะครับ เราจะไม่ลดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งเหมือนกับว่า ลดแบบปูพรมนะครับ ลดแบบปูพรมเหมือนว่าให้พื้นนี่มัน ชุ่มฉ่ำไปด้วยนะครับ แล้วก็การจะให้ปุ๋ยให้อะไรเราก็ให้ได้นะครับ เพราะว่า แปลงนี้เราแค่สิบไร่ นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แค่สิบไร่ก็น่าจะสามารถทำได้เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเรา จะทำอะไรก็สะดวกครับหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยใส่โบลอนใส่อาหารธาตุอาหารสั่งอาหารรองเราก็ใส่ได้นะครับ ไม่ต้องไปรอฝนนะครับ มันคุมได้นะครับ มันคุมได้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานเนาะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะถ่ายนะครับ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ช่วงแมคโครเล็กมาเนาะครับนะครับ หน้างานนะครับ สำหรับคลิปนี้เอา จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ